เรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวใน Twitter แล้วก็หลายคนก็พูดถึงกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์แฟนคลับลุกล้ำเวลาส่วนตัวของศิลปินดารานอกเหนือตารางงานที่เขาบอกไป ศิลปินทนไม่ไหวพี่ ปรากฏเกิดเหตุการณ์ที่มีการถ่ายคลิปประจานจนเกิดแฮชแท็กดาราแหกซาแซงติด Twitter อย่างรวดเร็วครับ
บอกเลยว่า account Twitter ผู้จัดการของนักแสดงคู่จิ้นสายวายมาแรงอย่างมากๆ นี่แหละค่ะ เจมีไนน์นรวิทย์แล้วก็น้องโฟร์ทเนี่ยค่ะ ล่าสุดมีโอกาสได้เจอสองหนุ่ม ตอนแรกหลายคนก็ตามสืบนะว่าใคร เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับใคร ใครโดนลุกล้ำใครโดนถ่ายคลิปต่างๆ นานาตัวจริงมาแล้วค่ะ เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเรื่องนี้ไปจนเกิดแฮชแท็กเพราะใดๆต้องถามสองท่านนี้เชิญค่ะ
ก็ตามที่เห็นกันเลยครับ เออผมรู้สึกว่า เออแบบบางทีมันเกินมันเกินไปหน่อยแบบ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เออผมมาเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง ไม่รู้เลย เพราะผมผมไม่ได้ติดต่อทางแฟนคลับอยู่แล้วครับ ใช่แต่
วันนั้นก็คือเขาก็กลับไปเลยไม่ได้ไม่ได้คุยอะไร
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จริงๆอ่ะแฟนคลับพวกเราน่ารักกันหมดแหละ คือเขาก็มาตามเราตามงานเนี่ยครับ ใช่ก็มีคนคอย support เนี่ยมายืนรอตั้งแต่เช้าเลย ก็อยากให้มาตามกันตามงานอย่างนี้มากกว่า ใช่ คือมันมันมีบ้างอยู่แล้วแหละครับ เข้าใจว่าเออคนอยากเอออยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แบบด้วยความชื่นชอบด้วยความอะไร
มาตรการต่อไปแหละครับผมว่าพวกเรายังเด็กอยู่สองคนยังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาดูแลจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ระวังตัวเองครับ แต่ว่าพวกเราไม่ได้คิดมากอะไร แค่แบบอ่าขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นขึ้นเทรนนะครับพี่มุกอะเขาเขาโดนว่าแล้วเขาร้องไห้ผมสงสารเขามากเลยเขาไม่อยากไม่อยากให้เขาร้องไห้เหมือนเขาโดนว่าว่าแบบ เนี่ยเนี่ยเป็นคนไลฟ์แล้วทำให้แบบมีคนมาตามอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมคิดว่ามันไม่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยสงสารพี่มุก
เมื่อกี้มีการเอ่ยชื่อพี่มุกพี่มุกพี่มุกคือใครเนี่ยพี่อาร์ม
มุกวรณิตครับก็เป็นถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งนี้แหละจริงๆเป็นคนคัดเลือกพวกน้องมาเองเลยนะ
อ๋อ
เขาก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับพี่เลี้ยงคนดูแลทุกอย่าง
แบ่งเป็นสองเรื่องราวผู้ชมขาเรื่องราวแรกก็คือทุกคนต้องมีแฟนคลับคนที่รักเพราะว่าคนเหล่านั้นนะคะจะสนับสนุนพวกเราทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดังและสำคัญคืออาจจะทำให้เรามีงานเข้ามาเยอะแยะจากด้อมหรือแฟนคลับแต่ทั้งนี้นั้นคือมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าความเป็นส่วนตัวของทุกคนก็มีเพราะทุกคนก็คือคนน่ะเนาะพอดีพอดีไม่ล้ำกันดีกว่าที่สุดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดการตักเตือนเกิดขึ้นแล้วเขาหยุดให้อภัยกันนะคะอย่าด่าทอกันเลยนะ
ครับ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ละกัน
ใช่แล้วค่ะพี่อาม